นะครับ หลังจากที่เราได้ไข่หอยเชอรี่มาครับ ก็ทำการ เบื้องต้นครับ เอาพืชน้ำลงก่อนครับที่ผมเอามา ปึ๊บโอ้โหนี่ครับ น้ำ พืชน้ำก็ไว้เพื่อให้หอยมันกินนะครับ เป็นอาหารครับ อันนี้เป็นหางกระรอกครับ ผมก็เอามานิดนึงครับเอามานิดนึงเพราะว่า มีไข่ติดมานิดนึงครับ โอเค ต่อไป เราก็จะทำการ อันนี้เป็นที่ผมเอามาล็อตก่อนนะครับ นะครับ มันจะมีบางส่วนที่เบาะแล้วครับ ที่ นี่เห็นไหมครับ ที่ฟักตัวแล้วครับเนี่ยเห็นไหม ดำๆเนี่ยครับ นี่ฟักตัวแล้วครับ ลงเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ เป็นโฟมโอ้ยโอ้ย เป็น กล่องโฟมครับ เดี๋ยวเราจะ เรียงไข่ไว้ในกล่องโฟมให้มันฟักก่อนนะครับ ให้มันฟักก่อนค่อย อันนี้คือเพิ่งไปเก็บมาเมื่อวานครับ อันนี้ ปึ๊บนี่ครับ ผมก็ มันก็สีวุ่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมจับกล้องเองครับ ประมาณนี้ครับ พืชน้ำลงครับ อาหารเพิ่นกะนี่แหละครับนี่ ใบมะละกอนี่แหละครับ กินไปนะครับ ใบมะละกอ นี่ครับ โอเคครับ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เตรียมบ่อครับ เดี๋ยวรอว่าจะได้ผลอยู่ครับผมปิดน้ำแป๊บนึงครับ โอเคครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเกษตรอีสานยุคใหม่มาครั้งนี้บ๊ายบาย
สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3ครับมื้อที่3มื้อที่4นี่นะครับ หลังจากที่เอาไข่ หอยเชอรี่เนาะมา ไว้ในบ่อครับ ก็ ฟักไปประมาณสัก 50% แล้วนะครับตามที่เบิ่งครับ จะสังเกตได้ว่าครับเห็นบ่ที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับบ่แม่นหัวอาหารนะครับ เป็น ลูกไข่หอยเชอรี่ที่เพิ่นเบาะออกมาครับเนี่ย เต็มเลยครับเนี่ยครับ จับตาม พืชน้ำหรือ อันนี้ครับ ที่ผมใส่ไว้มันก็จับเพื่อกินนะครับใบมะละกอครับ ใบมะฮุ่งบ้านเฮานะครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับแม่น ลูกหอยหมดเลยครับนะ นี่ครับ แล้วก็บางส่วนก็ยังบ่เบาะครับ นี่ครับบางส่วนก็ยังบ่เบาะ ก็เริ่มทยอยเบาะแต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือลูกน้ำครับเพราะมันเป็นน้ำขังเนาะยุงก็มาไข่ใส่เป็นลูกน้ำยุงลายครับ ถ้าปล่อยปลาปลาก็สิกินครับอันนี้ แล้วก็น้ำมีกลิ่นแล้วครับน้ำมันเริ่มเหม็นแล้วเพราะว่าเรา เอาพืชน้ำใส่แล้ว มันเน่าแล้วครับก็คือหมายถึงเอาใส่หลายเกินไปแล้วกินบ่ทันนะครับมันก็เน่ามันก็หยัง นี่ครับมันก็เริ่มมีกลิ่นนะครับ แต่บ่ใส่กับหอยบ่มีหยังกินเนาะ ผมก็เลยสิทำการเปลี่ยนน้ำครับ ของผมมันเป็นบ่อที่บ่ได้เจาะตูดไว้นะครับ หาวิธีว่าสิใส่จั่งใดเนาะ ผมก็สิได้เอาตักน้ำออกแล้วครับ ปัญหาก็คือ มันสิ เล็ดลอดหลบหนีไปบ่ครับ ผมก็มีตัวกรองครับ <laughs> ตามทรัพยากรที่จำกัดครับ นี่ครับ เริ่มกินกันเองก็มีครับ ผมว่าเริ่มแบบเกาะตามไข่ น้ำมันดำแล้วครับ มันเริ่มเหม็นแล้วล่ะ ก็สิเปลี่ยนแล้วบัด โอเคครับ เดี๋ยวผม